สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำ ตอนนี้กำลังอ่านประวัติพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ ซึ่งในตอนที่แล้วท่านก็ได้พิจารณาถึงความรู้ของท่าน และที่ได้แนะนำสั่งสอนผู้อื่น ก็ปรากฏว่าอริยธรรมเหล่านี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วอย่างชัดเจน ที่ท่านได้พิจารณาก็เพื่อจะได้กำหนดแนวทางปฏิบัติที่แน่นอน แก่บรรดาศิษย์ทั้งหลาย เพื่อความเจริญในการปฏิบัติธรรม และท่านก็ได้ทำตัวของท่านให้เป็นตัวอย่างอีกด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ ตอนเริ่มอบรมพระภิกษุสามเณรอย่างเด็ดเดี่ยวจริงจัง ณ เสนาสนะป่าบ้านค้อ อำเภอผือจังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ในปีนี้ท่านจำพรรษาอยู่ที่เสนาสนะป่าบ้านค้อ อำเภอผือ เป็นปีที่เริ่มแนะนำข้อปฏิบัติแก่พระภิกษุเป็นส่วนมาก ซึ่งปรากฏว่าท่านอาจารย์สุวรรณสุจินโน ท่านอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ท่านอาจารย์ตื้ออจละธัมโม ท่านอาจารย์แหวนสุจินโน ท่านอาจารย์หนูใหญ่ ได้ติดตามมาปฏิบัติอยู่กับท่านอาจารย์มั่น ท่านได้แนะนำเพื่อความก้าวหน้าแห่งการดำเนินจิตเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากท่านทุกองค์เหล่านี้ ได้บำเพ็ญ ได้ผลในทางปฏิบัติกันมาแล้ว เพียงเพื่อจะอบรมให้เกิดความแก่กล้าขึ้นเท่านั้น ท่านได้แนะนำถึงข้อสำคัญในเรื่องความหลงในฌานว่า ผู้ต้องการพ้นทุกข์จริงๆแล้ว ต้องไม่หลงในความเป็นเหล่านั้น ท่านได้อธิบายว่า ญาณคือความรู้พิเศษที่เกิดขึ้นในระหว่างความสงบ เป็นต้นว่า ญาณระลึกชาติหนหลังได้ ญาณรู้จักเหตุการณ์ในอดีต ญาณรู้จักเหตุการณ์ในอนาคต รู้จักวาระจิตความนึกคิดของบุคคลอื่น เป็นต้น เหล่านี้ล้วนแต่เป็นวิชาที่น่าอัศจรรย์มากทีเดียว แต่ถ้าหากว่าหลงและติดอยู่ในญาณเหล่านี้แล้ว จะทำให้เกิดการเนิ่นช้าในการปฏิบัติเพื่อเข้าสู่อริยสัจธรรม แต่ญาณเหล่านี้เป็นอุปกรณ์อย่างดีพิเศษ ในอันที่จะดำเนินจิตเข้าสู่อริยสัจ หรือการทรมานบุคคลบางคน แต่ว่าจะต้องรู้ว่ามันเป็นญาณ อย่ายินดีหรือติดอยู่เพียงเท่านี้ เพราะเท่ากับว่ามันเป็นผลพลอยได้ เกิดจากการบำเพ็ญจิตเข้าสู่อริยสัจนั่นเอง ถ้าหากว่าเราไปยินดีหรือไปติดอยู่เพียงเท่านี้แล้ว ก็จะก้าวเข้าไปสู่ความพ้นไปจากทุกข์ไม่ได้ แม้แต่พระเทวทัตในสมัยพุทธกาลก็สำเร็จญาณถึงห้าประการ แสดงฤทธิ์ต่างๆได้สมกับความประสงค์ แต่หลงอยู่ในความรู้ญาณของตน เกิดทิฏฐิมานะว่าตนเก่งตนดี ถึงกับต้องการจะเป็นพระพุทธเจ้าแทนเอาเลยทีเดียว แต่ที่ไหนได้ ในที่สุด โดยอาศัยความหลงญาณ กลับต้องเสื่อมหมดทุกอย่าง ไม่พ้นทุกข์ไม่เข้าถึงอริยสัจ แต่กลับตกนรกไปเลย ท่านอาจารย์มั่นท่านเน้นว่า ญาณเหล่านี้มันน่าคิดจริงๆ เพราะมันวิเศษแท้ ทั้งเยือกเย็น ทั้งสว่าง ผ่องใส ทั้งรู้อะไรที่เป็นอดีตอนาคต ตามความประสงค์ ผู้ที่ไม่เข้าใจความจริงที่ไปติดณที่นี้ เราจะสังเกตเห็นได้ ตรงที่เกิดทิฏฐิขึ้นมาอย่างหนึ่ง คือการถือตัวว่าดีกว่าใครๆ ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือเพื่อนสหธรรมิก หรือศิษย์ หาว่าศิษย์สู้เราไม่ได้ ใครก็สู้เราไม่ได้ ทิฏฐิชนิดนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ตัวของตัวเองไม่รู้ตัวเอง ซึ่งท่านอาจารย์มั่นท่านเปรียบว่า มีจระเข้ตัวหนึ่งใหญ่เหลือเกิน อยู่ในท้องทะเล มันไม่รู้ว่าหางของมันอยู่ไหน เมื่อมันไม่รู้ มันเห็นหางของมัน มันก็กินหางของมัน กินไปกินไป จนเหลือแต่หัว เลยหม่ำซ้ำหมดเลย และท่านก็อธิบายว่า การหลงตัวด้วยญาณนี้มันละเอียดนัก เราจะสังเกตได้อีกอย่างหนึ่ง คือการขาดจากความรอบคอบบางสิ่งบางประการ เพราะเหตุแห่งการถือ เช่น การกล่าวคำดูถูกดูหมิ่นต่อเพื่อนสหธรรมิกด้วยกัน หรือต่อครูบาอาจารย์ของตน หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งตนไม่เห็นด้วยกับการดำเนินญาณทุกญาณ ท่านอาจารย์มั่นกล่าวว่า มันต้องเสื่อม มันจะคงตัวอยู่ได้ตลอดไปหาได้ไม่ แม้จะใช้ความพยายามสักเท่าใดก็ตาม คือว่าครั้งแรกๆก็ดูเหมือนจะเป็นความจริงได้ แต่ต่อไปก็เลือนเข้าเลือนเข้า กลับกลายเป็นความนึกคิด โดยอาศัยสัญญาเก่า นี้คือความเสื่อมแห่งญาณ ลูกศิษย์ก็มีหลายองค์ที่ต้องเสื่อมลงจากญาณเหล่านี้อย่างน่าเสียดาย ดังนั้นเพื่อป้องกันความเสื่อม จึงต้องรีบดำเนินจิตเข้าสู่อริยสัจเสียเลย เพราะความที่จิตเข้าสู่อริยสัจได้แล้ว มันก็ห่างจากความเสื่อมไปทุกทีทุกที ท่านยกตัวอย่างว่าท่านหนูใหญ่อายุคราวเดียวกับท่านอาจารย์ฟั่นอาจารโร ไม่พยายามดำเนินจิตเข้าสู่อริยสัจ แต่ว่ามีญาณแหลมคมดี เอาแต่ญาณภายนอกอย่างเดียว จึงเสื่อมไปได้ คือท่านอาจารย์หนูใหญ่นั้นปรากฏว่าเมื่อปฏิบัติไปแล้ว เกิดญาณรู้ความจริงบางอย่างได้อย่างคล่องแคล่ว เป็นที่ปรึกษาแก่สหธรรมิกด้วยกันได้เป็นอย่างดี ทั้งมีความรู้พิเศษเป็นที่น่าอัศจรรย์มาก เมื่อหมู่คณะที่อยู่รวมสำนักกับท่าน ประพฤติผิดธรรมวินัยในข้อวัดปฏิบัติ แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ท่านสามารถรู้ได้ด้วยญาณของท่าน ทั้งๆที่ท่านก็ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นแต่ประการใด อาทิเช่น ครั้งหนึ่งเวลาตอนบ่าย สามเณรทั้งหลายได้จัดน้ำปานะ อัฐบาล ถวายพระ เวลาที่พระทั้งหลายกำลังดื่มอยู่นั้น ขณะนั้นท่านอาจารย์หนูใหญ่กำลังทำสมาธิอยู่ในความสงบ ได้ปรากฏเห็นพระเหล่านั้นในญาณของท่านว่ากำลังฉันอาหารกันอยู่ ท่านจึงไปที่ท่ามกลางหมู่คณะนั้น จึงกล่าวว่า พวกเรากำลังฉันสิ่งของที่เจือด้วยอานามิตรแน่ เพราะมันไม่บริสุทธิ์ ซึ่งพระภิกษุสามเณรทั้งหลายกำลังฉันน้ำปานะกันอยู่ พากันสงสัย และสามเณรผู้ทำก็ยืนยันว่าบริสุทธิ์ไม่มีอะไร เพราะทำมากับมือ แต่อาจารย์หนูใหญ่ก็ยืนยันว่าไม่บริสุทธิ์แน่ จึงได้มีการตรวจค้นกันขึ้น ได้พบเมล็ดข้าวสุกติดอยู่ที่ก้นภาชนะนั้นจริงๆ เพราะเหตุนั้นหมู่คณะทั้งหลายจึงเกรงขามท่านมาก เพราะเมื่ออยู่ใกล้ๆกับท่านแล้วต้องระวัง ระวังความนึกคิด เป็นเหตุให้เกิดสติสัมปชัญญะขึ้นมาก แต่นั่นแหละเป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง เมื่อท่านอาจารย์หนูใหญ่ได้ออกไปไกลจากอาจารย์มั่น ไม่ค่อยจะได้เข้าไปศึกษาบ่อยๆ เมื่อภายหลังได้เกิดญาณเสื่อมจากคุณธรรมส่วนยิ่งโดยไม่รู้สึกตัว ต่อสู้กับกิเลสมากต่อไปไม่ได้ จึงลาสิกขาบทไปอยู่ในคฤหัสถ์วิสัย ยอมอยู่ใต้อำนาจของกิเลสต่อไป ท่านอาจารย์มั่น หลังจากเล่าความเป็นไปของท่านอาจารย์หนูใหญ่ ให้เป็นตัวอย่างแล้ว ท่านก็เน้นลงไปอีกว่า บุคคลผู้ได้ญาณนี้แล้ว ถ้าเป็นเช่นนี้ย่อมเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งทีเดียว เพราะเท่ากับคนได้สมบัติมหาศาลแล้ว รักษาสมบัติไม่ได้ หรือใช้สมบัติไม่เป็น ไม่ได้ประโยชน์จากสมบัตินั้น ผู้ที่ได้ญาณก็เหมือนกัน กว่าจะทำมันขึ้นมาได้ แสนยากลำบากนัก แต่เมื่อได้มาแล้วไม่รู้จักรักษา และไม่รู้จักทำให้มันเป็นประโยชน์ ถือเป็นสิ่งที่นักปฏิบัติทั้งหลาย ควรสังวรเป็นอย่างยิ่ง สำหรับเรื่องญาณหรือความสงบ ถ้าหากไปหลงมันเข้า ปล่อยให้เกิดแต่ความสงบอย่างเดียว ย่อมไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรจะได้ เพราะสถานที่นั้นเป็นที่สบายอย่างยิ่ง และน่าอยู่ มันทำให้เกิดความสุขอย่างน่าพิศวง และเป็นสถานที่น่าติดอยู่ของหมู่โยคาวจรทั้งหลายจริงๆ มิหนำซ้ำบางทีท่านก็หลงไป ถึงกับว่าที่นี่เองเป็นที่หมดไปจากกิเลส อันที่จริงแล้ว ที่นี่เองจำเป็นต้องแก้ไขตัวของตัวเองอย่างหนัก เหมือนกันกับคนที่กำลังนั่งนอนสบาย และจะให้ทำงานหนัก ก็จำเป็นต้องทั้งบังคับ ทั้งปลอบ ท่านอาจารย์มั่นท่านชี้ตัวอย่าง ท่านอาจารย์เทศเทศรังสี พระนิโรธรังสี ว่าท่านเทศนี้ได้ติดอยู่ในญาณนี้นานยิ่งกว่าใครๆ ในระยะที่ท่านเทศหลงอยู่ในญาณนั้น เราได้พยายามแก้ไขอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้คลายจากความเป็นเช่นนั้น กว่าจะได้ผลต้องใช้เวลาถึง สิบสอง ปี เพราะท่านอาจารย์เทศได้ติดอยู่ในญาณถึง สิบสอง ปี ครั้นเมื่อท่านอาจารย์เทศแก้ไขตัวของท่านได้แล้ว ถึงกับอุทานว่าเราหลงไปถึง สิบสอง ปี ถ้าไม่ได้ท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิแก้ไขเราแล้ว ก็จะต้องติดไปจนตาย ท่านอาจารย์มั่นได้เน้นหนักว่า การแก้ไขสิ่งของที่ดีที่เกิดขึ้นนี้ ลำบากกว่าแก้สิ่งของไม่ดี เพราะความไม่ดีรู้กันในหมู่ผู้หวังดี หาทางแก้ไขได้ง่าย ส่วนความดีที่ต้องติดดีนี่ แก้ไขยากผู้ติดดีจึงต้องใช้ความพยายามหลายอย่าง เพราะขั้นนี้มันเป็นขั้นปัญญา เนื่องจากการเกิดขึ้นภายในนั้น มีพร้อมทั้งเหตุและผล จนทำให้เชื่อเอาจนได้ จะไปว่าอะไรแต่อย่างอื่นที่ไกลจากอริยสัจธรรม แม้แต่วิปัสสนา ซึ่งก็เป็นทางไปสู่อริยสัจอยู่แล้ว แต่ผู้ดำเนินไม่มีความรู้พอก็กลับกลายเป็นวิปัสสนูปกิเลสไปได้ การเป็นวิปัสสนูปกิเลสนั้นคือ โอภาโส แสงสว่างไม่มีประมาณ แสงสว่างนี้เกิดจากจิตที่สงบยิ่ง จนเกิดแสงสว่างขึ้น เป็นแสงสว่างที่จะหาสิ่งเปรียบเทียบยาก ผู้บำเพ็ญจิตเบื้องต้น พอจิตสงบแล้วเกิดนิมิตเห็นแสงสว่างเท่านี้ไม่จัดเข้าในวิปัสสนูปกิเลส เพราะแสงสว่างที่จัดเข้าในวิปัสสนูปกิเลสนี้ เป็นแสงที่เกิดจากการเห็นของธรรมชาติ แม้การเห็นเป็นธรรมชาติเป็นของจริงก็ตาม การที่จะถือเอาของจริงแม้นั้นก็ผิด เพราะความจริงที่เห็นนี้สำหรับพิจารณาด้วยญาณต่างหาก ไม่ใช่จะให้ติดข้องพัวพัน ถ้าติดข้องก็เกิดเป็นกิเลส ก็เลยยึดเข้าไป หาว่าได้ชั้นนั้นชั้นนี้ เลยยิ่งเหลวไปใหญ่ แสงสว่างที่เห็นของจริงนี้ ท่านจึงจัดเป็นวิปัสสนูปกิเลส เพราะไปหลงเข้าแล้วหาว่าดี แม้เพียงเท่านี้ ความจริงมันเป็นเพียงเครื่องมือพิจารณาต่อไป ท่านจึงห้ามติด เช่น โอภาส แสงสว่างไม่มีประมาณ เกิดขึ้นในขณะจิตสงบลึกซึ้ง มองเห็นชัดเจนเป็นแสงสว่าง จะหาสิ่งเปรียบเทียบยาก เหมือนบรรลุทิพจักขุญาณเป็นต้น ญาณะ ความรู้ไม่มีประมาณ ความรู้ที่เกิดในขั้นต้นเป็นต้นว่า รู้ว่าจิตสงบ หรือรู้อยู่เฉพาะหน้าบ้าง อย่างนี้ไม่จัดเข้าในขั้นนี้ ความรู้ที่จัดเป็นวิปัสสนูปกิเลสนั้น คือความรู้ที่อย่างรู้ว่า จิตเรานี้มีความสว่างจริง เช่น เห็นธาตุว่าเป็นธาตุจริง ชนิดนี้เราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้มาก่อน แน่ละ ถ้าจะเป็นของจริง เลยเข้าใจว่า รู้นี้เป็นธรรมแท้ จึงเป็นกิเลสเป็นเหตุให้ถือตัว แต่ความจริงแล้ว ท่านให้ใช้ความรู้นี้ พิจารณาให้ยิ่งเท่านั้น มิใช่ให้ถือเอาความรู้ ก็เท่ากับถือเอาเครื่องมือว่าเป็นของจริง ท่านจึงห้ามติด ปิติ ความอิ่มใจอันแรงกล้า ความอิ่มใจซาบซ่านในตัว อันเกิดขึ้นแก่ผู้ฝึกสมาธิในขั้นต้น ไม่จัดเข้าในชั้นนี้ ปิติที่จัดเป็นวิปัสสนูปกิเลสนั้น คือความเยือกเย็น อันได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็น เช่น เห็นว่าธาตุทั้งหลายสักแต่ว่าธาตุ เป็นธรรมธาตุแห่งสภาพจริงๆ ความปิติเยือกเย็นอย่างที่ไม่เคยพบก็จะได้พบ เมื่อพบเข้า เลยอดความอิ่มใจอย่างแรงกล้า เข้าใจว่าเป็นของจริง ทำให้ติด เกิดกิเลส เป็นเหตุให้ยึดถือว่า เป็นธรรมพิเศษหรืออมตะธรรม ก็เลยจะเป็นหนทางให้ยึด แล้วก็ทำให้เนิ่นช้า ท่านจึงห้ามติด ปัสสัทธิ ความสงบยิ่ง การทำจิตสงบชั่วครั้งชั่วคราวของผู้เริ่มความเพียร ไม่นับเข้าในชั้นนี้ ปัสสัทธิที่จัดเป็นวิปัสสนูปกิเลสนั้น คือความสงบที่มีกำลัง อันอาจจะจำแนกธาตุออกไปได้ว่า ธาตุนั้นเป็นดินเป็นน้ำ เป็นต้น เพราะสงบจริงจึงจะเห็นธาตุเป็นธาตุจริง จึงสามารถจะให้จิตหลง เพราะความสงบนี้เยือกเย็นมากขึ้นเป็นกำลัง แม้จะทำให้เกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ แต่ถ้าไปติดเพียงเท่านี้แล้วก็เข้าใจว่าเป็นของจริง กลับกลายเป็นกิเลส ท่านจึงห้ามติด สุขะ ความสุขอันลึกซึ้ง ความสุขเกิดแก่จิตของผู้ฝึกหัดใหม่นั้น แม้ครั้งสองครั้ง หรือชั่วครั้งชั่วคราว ไม่จัดเข้าในชั้นนี้ สุขะที่จัดเป็นวิปัสสนูปกิเลสนั้น เป็นผลไปจากการเห็นธาตุทั้งหลายว่าเป็นจริง เกิดความสงบสุขยิ่งขึ้นเป็นลำดับ ความสุขนี้จะมีชั้นสูงขึ้นตามลำดับแห่งการเห็นตามเป็นจริง แห่งธรรมธาตุ ถ้าติดก็เป็นกิเลสเป็นเหตุให้พอใจเพียงแค่นั้น จะไม่ก้าวหน้าต่อไป ท่านจึงห้ามติด อธิโมกข์ ความน้อมใจ เชื่อของจริง เป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นทิฏฐิธรรม อาศัยอวิชชาเป็นเครื่องปิดบัง จึงไม่สามารถจะเข้าถึงได้ แต่เมื่อพอแก่ความต้องการแล้ว ก็เป็นอันว่าถึงได้แน่นอน เมื่อทำไม่พอแก่ความต้องการแล้วก็ถึงไม่ได้ เหมือนกับคนทั้งหลายจะพากันเดินทางจากต่างจังหวัดเข้าสู่กรุงเทพ เช่น เขาทั้งหลายอยู่เชียงใหม่ แต่กรุงเทพนั้นน่ะมีจริง พอเขาเดินมาถึงลำปาง เขาก็พากันน้อมใจเชื่อว่า ลำปางนี่แหละคือกรุงเทพ เขาเหล่านั้นก็ลงรถไฟ โดยถือเอาลำปางเป็นกรุงเทพ เมื่อน้อมใจเชื่อเช่นนี้ เป็นอันถึงกรุงเทพไม่ได้ กรุงเทพมีจริงแต่ต้องขึ้นรถไฟรถยนต์จากเชียงใหม่ไปให้พอแก่ความต้องการ ก็จะต้องถึงจนได้ อันการบำเพ็ญจิต ยิ่งบำเพ็ญยิ่งละเอียดขึ้นเป็นลำดับ น่าทึ่งน่าอัศจรรย์ มากมายเหลือจะนับจะประมาณ มีสิ่งประหลาดมากมายทีเดียว จึงเป็นสิ่งที่คล้ายกับธรรมชั้นสูง โดยเหมือนกับมีธรรมผุดขึ้นมาบอกว่า ถึงธรรมชั้นนั้นชั้นนี้บ้าง ได้เห็นอริยสัจบ้าง ได้เห็นจะบรรลุบ้าง อะไรมากมายที่จะเกิดขึ้น น้อมใจเชื่อมันแล้ว เป็นกิเลสตัวใหญ่กางกั้นความดี ที่กำลังจะก้าวหน้าไปอย่างน่าเสียดาย ปักคาหะ ความเพียรอาจหาญ การบำเพ็ญจิตจนเกิดความดี ความงาม ความที่ละเอียดอ่อน โดยอาศัยพลังงานแห่งจิต โดยที่ต้องการให้ถึงเร็ว เป็นการเร่งเกินแก่ความพอดี อย่างไม่คำนึงถึงว่าร่างกายมันจะเป็นอย่างไร เอาใจเป็นการใหญ่ หักโหมความเพียรอย่างไม่ปราณีปราศัย นี่ก็เป็นทางเสียหาย เพราะเหตุใด ท่านจึงจัดเป็นอุปกิเลสแห่งวิปัสสนาด้วยเล่า ก็เพราะว่าในที่นี้นับว่าเป็นความปรารถนาอย่างรุนแรงของใจ จนอาจจะเป็นอันตรายได้ โดยขาดมัตตัญญู ความเป็นผู้รู้จักประมาณไป จึงกลายตัวมาเป็นอุปกิเลส ซึ่งทำให้เกิดความมัวหมอง ถึงกับจะกางกั้นความเจริญชั้นสูงต่อไป แต่การจะถือเอาวิปัสสนูปกิเลสข้อนี้ มาทำให้เกิดหย่อนความเพียร เรื่องก็ยิ่งเสียหายกันไปใหญ่อีก ในที่นี้ท่านต้องการความพอดี เหมือนกับการรับประทานอาหาร ความอิ่มนี่คือความพอดี ถ้าเรารับประทานไม่อิ่ม แต่เราถือว่าอิ่ม นี้คือไม่พอดี ถ้าเรารับประทานอิ่ม ยิ่งเติมเข้าไปก็เกินความพอดี เราจะต้องทราบความละเอียดที่เกิดผลตามสมควร จึงจะชื่อว่าพอดี ไม่หักโหมเกินไป จนเป็นเหตุให้ถือเอาความเพียร ข่มผู้อื่น อันจะกลับกลายเป็นกิเลส อุปัฏฐาน สติกล้า สตินี้ไม่น่าจะเป็นอุปกิเลส เพราะสตินี้เองสามารถดำเนินจิตให้ตั้งเที่ยงอยู่ได้ แต่ว่าไม่ว่าอะไร ทุกสิ่งทุกอย่าง จะดีสักเท่าไรก็ตาม ถ้าเกินไปก็ใช้ไม่ได้ แม้สติกำหนดเพ่งกันเกินไป กำหนดอยู่ในกายานุปัสสนา ไม่รู้จักพักผ่อน เกินแก่ความต้องการ ไม่ช้าก็ต้องเลอะเลือน ธรรมดาการใช้สติกำหนด ต้องรู้จักพักตามสมควร เพราะถ้าไม่รู้จักพักแล้วเมื่อมันเกิดความเลอะเลือนขึ้น ความสงสัยก็ตามมา ก็จะกลับกลายเป็นอุปกิเลสไป อุเบกขา ความวางเฉย การจัดอุเบกขาเป็นวิปัสสนูปกิเลสนั้น คือการไปเข้าใจเอาเองว่านี่เป็นวิมุตติธรรม หรือความละเอียดแห่งจิต เท่านี้ถือว่าเป็นการบรรลุธรรมชั้นสูง เลยวางเฉย ถือว่าเป็นสิ่งแน่นอน ยังไม่ถึงอริยสัจเต็มที่ มาวางเฉยเสียก่อน เป็นการคำนึงเอง หรือเป็นการชิงสุกก่อนห่าม ท่านจึงจัดว่าเป็นเครื่องเศร้าหมอง นักปฏิบัติควรระวังเป็นพิเศษในข้อนี้ อย่าไปวางเฉยเอาง่ายๆ ต้องพิจารณาให้ถ่องแท้เสียก่อน นิกันติ ความพอใจ ความพอใจแม้จะเป็นธรรมชั้นละเอียดก็ยังใช้ไม่ได้เพราะจะเป็นการพอใจอยู่เพียงหนทางไม่เชื่อว่าพอใจในสถานที่ต้องการเพราะการถึงสถานที่ที่ต้องการนั้นมิใช่เป็นความพอใจ แต่เป็นความจริง และของจริงนั้นเมื่อเป็นขึ้นย่อมเป็นสิ่งล่วงพ้นจากความพอใจที่จะพึงกำหนดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ถ้าทำความพอใจในธรรมละเอียดไม่ดีจะกลายเป็นอัตวาทุปาทานไปเสีย จะเสียงานใหญ่ในการที่จะบำเพ็ญให้ก้าวหน้าต่อไป ท่านอาจารย์มั่นท่านได้เน้นหนักลงไปถึงฌานและญาณนี้หนักมากในพรรษานี้เพื่อให้ศิษย์ทั้งหลายได้สำเนียกเพื่อความก้าวหน้าของตน ตอนจำพรรษาอยู่ภาคอีสานพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ถึง เจ็ดสิบ การจำพรรษาของท่านอาจารย์มั่นนั้นโดยส่วนมากท่านย้ายสถานที่อยู่เสมอทั้งนี้เพื่อจะได้บำเพ็ญประโยชน์ให้ได้มากๆและมิให้จำเจที่จะต้องเกิดความกังวลอีกด้วย และแม้ว่าท่านจะไปจำพรรษาที่ไหนก็ตามบรรดาลูกศิษย์ผู้หวังดีจะต้องติดตามไปเพื่อศึกษาธรรมปฏิบัติจากท่านเพื่อให้ก้าวหน้าต่อไป แม้ว่าจะได้ทราบชัดถึงหนทางที่ได้แนะนำให้อย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ตาม แต่ข้อละเอียดบางประการก็ต้องอาศัยการอบรมจากท่านอยู่อย่างใกล้ชิด ตอนเสนาสนะป่าอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ในปีนี้พระภิกษุสามเณรรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ก็เริ่มมากขึ้นเป็นลำดับ เนื่องจากว่าก่อนนี้การปฏิบัติโดยเฉพาะการบำเพ็ญสมณธรรมนั้นเป็นของลึกลับมากยากแก่การที่มาดำเนินกันอย่างง่ายๆแต่ท่านอาจารย์มั่นก็มาเปิดศักราชการปฏิบัติโดยกำหนดการปฏิบัติอย่างง่ายๆขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือพระภิกษุสามเณร ก็สามารถทำได้ด้วยกันทั้งนั้น และก็ได้ประสบผลอย่างทันตาด้วย โดยไม่ต้องไปเสียเวลายกครูยกขันห้าขันแปดเหมือนอย่างแต่ก่อน แม้สามเณรองค์เล็ก ก็สามารถปฏิบัติให้เกิดความอัศจรรย์ได้ อันพุทธบริษัทในสมัยนั้นบางจำพวกก็ยังพากันกล่าวถึงว่า มรรคผลธรรมวิเศษนั้นหมดเขตหมดสมัยแล้ว จึงได้พากันไม่สนใจต่อการบำเพ็ญสมณธรรมเพราะถือว่าเปล่าประโยชน์ แต่ท่านอาจารย์มั่นท่านได้มาเปิดศักราชแห่งการปฏิบัติจิต แก้ไขความคิดเห็นของผู้ที่ยังหลงงมงายเหล่านั้นโดยสิ้นเชิง เพราะว่าสามเณรองค์เล็กๆเมื่อปฏิบัติแล้วก็ได้รับผลแห่งความเย็นใจ และฆราวาสผู้ปฏิบัติก็ได้รับผลเป็นที่พึงพอใจอย่างฉับพลัน ความจริงที่เกิดขึ้นแก่บุคคลที่น้อมนำมาเชื่อและปฏิบัติตามนี้ จึงได้ลบความเชื่อถือที่ว่า มรรคผล หมดเขต หมดสมัย การที่ท่านอาจารย์มั่นได้เผยแพร่ความจริงของการปฏิบัติที่เป็นการเผยแพร่โดยให้บุคคลที่น้อมตัวเข้ามาเชื่อได้เห็นเอง คือให้กระทำแล้วได้รู้เองว่า รสของพระสัทธรรมนั้นเป็นอย่างไร ด้วยเหตุนี้เกียรติคุณของท่านจึงแพร่ไปอย่างรวดเร็ว เป็นเหตุให้ลูกศิษย์ของท่านมีมากขึ้นในระยะเวลาอันสั้น ด้วยความเมตตาของท่านอาจารย์มั่น ได้เผยแพร่ความจริงในเรื่องของการปฏิบัติ ด้วยการที่ให้บุคคลนั้นเข้ามาเชื่อแล้วก็ได้ปฏิบัติเอง เห็นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังติดตามในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ